ใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับยางตัวใหม่นะครับจากค่าย Hankook นะครับเป็นยาง เอ ที นะครับสมรรถนะดีนะครับเกาะถนนดีรีดน้ำดีแล้วก็วิ่งเงียบมากมาดูเลยครับตัวนี้ครับเจ้าตัวนี้ครับ Hankook นะครับ At สอง นะครับ RF สิบสอง นะครับสวยๆนะครับลายยางเนี่ยจะไม่เหมือนกับตัวเก่านะฮะและด้านข้างก็ไม่เหมือนนะครับตัวหนังสือด้านข้างที่เขาตีมานะครับเป็น Dyna Pro นะครับ At สอง Extreme นะครับและด้านข้างก็จะมีความสวยงามแตกต่างจากอันเดิมนะครับอันเดิมจะ ยังไม่ดุดันเท่านี้นะครับอันนี้ดุดันแบบเรียบๆนะครับใช้ได้ทั้งสองฝั่งนะครับทั้งคู่เลยใช้ได้ทั้งสองฝั่งนะครับบางคนอยากได้ตัวหนังสือสีดำออกก็สามารถใช้ได้นะครับบางคนอยากได้ตัวหนังสือสีขาวออกก็สามารถนะครับใช้ได้ครับผมบอกเลยว่ายาง Hankook เนี่ยผมก็ใช้อยู่นะครับแล้วก็ใช้ดีมากๆนะครับความแตกต่างนะครับ ไม่เหมือนกันแต่คล้ายกันอ่ะขอตัวนั้นมาดูหน่อยครับ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็น Hankook เหมือนกันแต่ว่าเป็น RF สิบเอ็ด นะครับ At สอง เหมือนกันแต่เป็น RF สิบเอ็ด กับ สิบสอง อันนี้ อันนี้ RF สิบเอ็ด นะครับเพื่อนๆดูลายความแตกต่างนะ อ่าเพื่อนมาดูดูใกล้ๆนะครับ สองข้างนี้นะครับตรงนี้เห็นไหมเห็นไหลเนี่ยไหมอันนี้ดอกเขาจะดูใหญ่กว่านิดๆนะครับ จะไม่เหมือนกันจะคล้ายๆเห็นไหมตรงนี้ก็จะใหญ่กว่าแล้วก็ร่องกลางนี่ก็จะใหญ่กว่านะครับ เห็นไหมตรงนี้ก็จะใหญ่กว่าใหญ่กว่าเดิมหน่อยนึงและตรงนี้ก็จะใหญ่จะใหญ่กว่านะครับเห็นไหมตรงร่องตรงเนี้ยจะไม่เหมือนกันแล้วก็มาดูด้านข้าง ด้านข้างนะครับด้านข้างอย่างนี้ เพื่อนๆเห็นป่ะ นะเพื่อนๆเห็นข้างๆอย่างนี้ไหม จะไม่เหมือนกันนะครับ RF สิบสอง เนี่ยตัวนี้จะ จะหนากว่าจะดูใหญ่กว่าและดูดุดันเพิ่มขึ้นนะครับ นะสำหรับคนที่ชอบนะครับความดุดันเพิ่มขึ้น จากยาง Hankook นะครับถ้าใครเคยใช้แล้วก็ ลองสัมผัสดูได้ตัวนี้นะครับไม่เหมือนกันนะครับ ระหว่าง RF สิบเอ็ด กับ สิบสอง นะครับก็ดูแบบนี้ได้เลยนะใครสนใจอยากได้ขนาดยางเท่าไหร่ก็ลองทักเข้ามาถามดูนะครับนะวันนี้สวัสดีครับ